คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ้องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอนPGนะครับนะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Lucky Neko นะครับอ่ะโอเคไปดูเลย ก็โอเครู้เรื่องนะครับวันนี้ผมก็ปาทุนมา500นะครับวัยรุ่นแมงกระพรุนไฟนะครับนะวันนี้ก็จะมาขอจัดแบบโจ๊ะเริ่ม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 ไปเลยแล้วกันนะครับนะ อ่ะโอเครู้เรื่องนะครับก่อนอื่นใครที่รับชมคลิปนี้อยู่นะก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวัยรุ่น ก็ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย PG นะครับก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับวัยรุ่นแมงกระพรุนไฟนะครับนะโอเครู้เรื่องนะจัดแบบเต็มกระเบิลไปเลยแล้วกันนะครับวัยรุ่นนะอ่ะโอเค ก็ขอซื้อฟีเจอร์นะครับ <coughs> ก็ไม่พูดเยอะนะเจ็บคอนะ <laughs> 375นะครับไปดูกันเลย ก็ขอมาแบบสวยๆสวยๆนะคลิปนี้นะ อ่ะ10หมุนนะครับ เอาแล้วว้าวไปหนึ่ง สวยงามครับมาอะไรต่อ เอาเรื่องเต็มกระบิว เต็มกระบิวเต็มกระบิวตัวคูณไม่มีเลยนะครับบักปอบเงย มาแบบนี้ก็เกินไปอูนะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย โอเค อ่ะโอเคสวยพี่สวยครับมับก็ไปดี โอ้โห บักปอบเงย เกินไปกว่านะเกินไป เอาเรื่องสวยงามครับมาดิโจะเข้าไปกับ84ดอกนี้สวยงามครับผมเอาเรื่องเฮ้ยวายมาดอกนี้สวยงามครับ โอเคอะไรแดงๆนะลงมาหน่อยที่เต็มกระบิวเว้ยสวยงามเป็นซิ่งเป็นยังไงเป็นยังไง <laughs> ดุดันไม่เกรงใจใครต้องอะไรกับเนี่ย <laughs> โอ้ยอย่างสุดนะ โอเคถือว่ามาแบบ สวยงามมากนะสำหรับเกม Lucky Neko นะครับปกติมันไม่ได้ไหลขนาดนี้นะ วันนี้ถือว่าไหลสวยนะคือไหลลื่นนะครับลื่นปื๊ดนะครับ <laughs> โอเคน่าจะเป็น super mega นะครับ กดหยุดไปเลย693นะครับไปรุ่นอ้าวเต็มกระบิว ไปดูกันต่อ อีกหนึ่งหมุนเป็นยังไงเป็นยังไงโอ้โหโอ้โหเกินไปกว่านะเกินไป ซื้อไป375นะครับได้มา761โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> อ่ะไปเบส10นะครับ <coughs> ก่อสวยๆก่อสวยๆ scatter 5 scatter หน่อยบักปอบ มาตามสั่งนะครับจังหวะนี้วัยรุ่น บิ๊กกาจูเนี่ยครับ <laughs> วัยรุ่นบิ๊กกาจูโอ้โหดูมัน ขอสวยๆแน่ วัยรุ่นบิ๊กกาจูนะครับนะ โอ้ยเกินไป บักปอบมึงไงกับบักปอบ โอ้โหดูว้าวรัวๆเลยนะ เฮ้ยโดนเหรอ ขึ้น750โดนเลยเหรอโอ้โหเกินไปโอ้เธอเกินไป <coughs> ขออภัยนะ เจ็บคอ โอ้โหโดนจริงๆด้วยไม้นี้นะครับวัยรุ่น โอ้โห น้ำตาจะไหล โอ้โห โดนจนได้นะครับวัยรุ่นนะ โอ้120 <laughs> เต็มกระเบล อ่ะกดเบส30ไปเลยมา จะมาหรือไม่มา เรียบร้อยน่าจะโดนนะไม้นี้นะ เฮ้ยโดนแมวจริงๆเหรอเนี่ย โดนก็จะลงนะคลิปนี้ สวยมีคูณเฮ้ยคูณหกเฮ้ยปั๊บ หวานเจี๊ยบ <laughs> รอดเฉยเว้ย โอเค1,296 มาเบส10 750 750ไป ก็หยุดไปเลยมาดูกันนะครับว่ามันจะมาสวยๆสวยๆหรือเปล่านะครับนะ อ้าวสวยงามครับ นี่เป็นยังไงเป็นยังไง เป็นยังไง รอดดุดวิดนะครับโอ้โหถ้าเป็นเคสวยเหมือนนั้นนะเป็นเคเป็น10ก็น่าจะมาว่ะ อุ้ย เราคูณมาอะไรขนาดนี้นะวัยรุ่นนะ18คูณ12เอา200กว่า โจะ ซูชิจ้องหนึ่งลูกพ่อ สวยงามครับผมอะไรต่อใบพัดจ้องหนึ่ง เต็มกระบิวเป็นยังไงเป็นยังไง โอ้เธอหวานเจี๊ยบนะครับ <laughs> แล้วคูณ18ด้วยนะประเด็นนะ รู้เรื่องกดหยุดไปเลย351นะครับวัยรุ่นอ่ะโอเคโอ้เธอหวานเจี๊ยบนะครับนะ เอาแล้ว โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห คูณแบบรัวๆแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น น้ำตาจะไหลกดหยุดไปเลย760นะครับเป็นซูเปอร์นะทุกคนนะซื้อไป 1,500 นะ ตอนนี้ก็ โดนยับยับ <laughs> โอ้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยซื้อไป750ไม่ใช่7,500 2,250ไปเบส20ดีกว่านะครับไปรุ่นนะมา วัดกันไปเลยนะครับมาดูกัน เบส 1,500 กดหยุดไปเลยนะครับวัยรุ่น ขอมาสวยๆแน่10นะครับต้องมาแหละจังหวะนี้จ้องหนึ่ง สวยงามครับมาก็ไป <coughs> ไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอ โอ้โหอะไรวะเนี่ย เกินไปวะนะ โอ้โห โอ้โหดูว้าวรัวๆเลย น้ำตาจะไหลเอ้ยได้อยู่ เคมาลูกพ่อย่องสองปั๊บเป็นเอเว้ยสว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 ยกว่าสวยกว่าเฮ้ยอะไรต่อต่อหน่อยต่อโอ้โหซูชิ น้ำตาจะไหลเนี่ยครับโอ้โห 1,276 อ่ะไปกันต่ออีก2หมุนขอดีๆนะ ได้อยู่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  โอ้โหไม่ต่อนะครับ <laughs> อ่ะมาหมุนสุดท้ายนะครับ อะไรของมันวะเนี่ยข้อความโอเค 2,135 นะครับ สงสัยต้องวัดเบส30อีกไม้หนึ่งไป 2,250 นะครับไม้นี้ใครจะอยู่ใครจะไปนะครับมาดูกัน โอ้โหตึงจัดนะครับวันนี้แปะแมวนะเอ้ยแปะเนาะไม่ใช่แปะแมวแหละถูกแล้ว <laughs> ไม่ใช่แปะแมวนะ Lucky Neko เรียกผิด ขอสวยๆหน่อย โอ้โหโดน โอ้โหแมวมา แมวก็จะเป็นวายนะครับสลับแบบนี้เนาะโอเคก็หยุดไปเลยนะครับวัยรุ่นนะ1,440นะครับอ่ะโอเคสวยงามครับผม ไม้นี้ถ้ามันแตกไม่โหดอีกก็จะไม่ไปต่อเลยนะ ขู่ไว้ก่อนขู่ไว้ก่อน โอ้โห มันไม่ต่อเลยนะครับวัยรุ่นนะอะไรกับเนี่ย สวยงามครับ โอ้เธอเต็มกระเบลนะครับ936นะครับผมนะอ่ะสวยงามครับมาไปดูกันต่อเลยนะครับผม มาว่ะ เป็นยังไงขู่ไว้ก่อนนะครับ <laughs> ก็โอเครู้เรื่อง10หมุนนะครับก็จบกันมาที่เท่าไหร่ 3,300 นะครับหวานเจี๊ยบครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับเนาะก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าด้วยทุกคนบ๊ายบายครับผมมาจุกลูหวานเจี๊ยบ